สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึง จากคนที่เคยจมน้ำสู่ครูสอนว่ายน้ำนะคะ เกิดมาจากได้ยังไง จากการที่เราเคยมีประสบการณ์จมน้ำแล้วเราก็กลัวที่จะจมน้ำอีกรอบหนึ่ง กลัวการจมน้ำมากนะคะ เลยทำให้ตัวผมเองเนี่ยฮึดสู้ขึ้นมาโดยที่มีความรู้สึกว่าเราจะไม่ต้องไม่กลัวน้ำแต่ถามว่าตอนแรกที่เริ่มเรียนว่ายน้ำเลยนะคะ กลัวน้ำไหม กลัวน้ำมากนะคะ คือจิกครูไปหลายรอบ จิกจนแบบว่าเล็บนี่คือเข้าไปในเนื้อคุณครูเลย คุณครูบอกว่า โอ๊ยตายแล้วยายตัวแสบ จะมาเล่าประสบการณ์ที่ว่าทำไมถึงจมน้ำ ตอนนั้นยังเล็กมากค่ะ อายุประมาณสัก5ขวบได้นะคะ ก็ไปเล่นน้ำที่ระยองจำได้เลย แต่ว่าระยองเนี่ย คือตอนนั้นที่ผมไปเนี่ย คือระยองเนี่ยเขาจะมีเป็น curve เขาจะเป็น current curve อยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าไอ้ตัว current curve ตรงนั้นน่ะคือผมไม่ได้โดน คือมันจะเป็นเหมือนคลื่นดูดออกไปนะคะ แต่ว่าของปุ๋มอะจะไม่ได้โดน ปุ๋มจะเป็นประเภทที่แบบอยู่ๆเดิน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 อยู่ แล้วก็แบบหล่นพรุบลงไปเลย คือหล่นพรุบพรุบลงไปเลย คือความลึกเลยที่เราไม่สามารถที่จะยืนถึงปลายเท้าแล้วก็ไม่ถึงนะคะ แต่ว่าด้วยความโชคดี โชคดีมากๆเลย คือวันนั้นน่ะไปกับลูกพี่ลูกน้อง ไม่เชิงลูกพี่ลูกน้อง เป็นแบบคนรู้จักกัน คือเป็นลูกของพ่อแม่ที่รู้จักกันนะคะ จำได้เลยชื่อว่าพี่พีทนะคะ พี่พีทเนี่ยคือเป็นนักกีฬาว่ายน้ำของโรงเรียนเลย แล้วก็รู้ว่าการที่ช่วยคนเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าตอนที่ผมจมอ่ะ ผมแบบว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย คือแบบตะเกียกตะกายขึ้นมาเพราะขามันไม่ถึงนะคะ คือไม่ไหวแล้ว คือหายใจไม่ได้ เงยขึ้นมาปุ๊บก็แบบว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย แล้วคราวนี้พี่เขาก็เข้ามา เขาบอก เขาพอพูดไว้เลยว่าห้ามกดพี่นะ อย่ากดนะ อย่ากดนะ ห้ามกด ห้ามกดพี่ลงน้ำเด็ดขาด ก็โอเค โอเค แต่คือด้วยความตอนนั้นน่ะ คือจำไม่ได้หรอกว่าตัวเองพูดคำว่าโอเค ไม่กด ไม่กด หรือยังไง แต่ว่าคือรู้ว่าพี่เขาเข้ามาช่วย คือพอช่วยปุ๊บ ด้วยสัญชาตญาณความ panic คือหรือความตกใจของเราอะค่ะ จับกดน้ำเลยค่ะ เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยฮึดขึ้นมาหายใจได้ พอเท่านั้นแหละ คือเหมือนกับกลายเป็นว่าทั้งคู่เนี่ยกระเสือกกระสนที่จะขึ้นมาบนผิวน้ำ พี่เขาก็จะไม่ไหวเหมือนกัน แต่ด้วยความที่โชคดีอีกรอบหนึ่งคือมีผู้ใหญ่อยู่หนึ่งคน ผู้ชาย จิกหลังเสื้ออย่างเงี้ยค่ะทั้งคู่เลย จิกหลังเสื้ออย่างเงี้ยทั้งคู่เลยขึ้นมาสองมือเลยมือนึงเป็นปุ๋มอีกมือนึงเป็นพี่พีทนะคะหลังจากนั้นเนี่ย คือวิ่งขึ้นไปเนี่ย ไม่จำไม่ได้ว่าได้กล่าวคำว่าขอบคุณด้วยไหมแต่รู้ว่าแบบว่าตกใจด้วยความที่เราตกใจมากพอเราพ้นปุ๊บเราก็แบบเหมือนวิ่งหาพ่อแม่แต่ไม่แน่ใจว่าเราได้ หันไปขอบคุณหรือเปล่านะคะแต่ถ้าคนที่เคยช่วยเด็กคนสองคนไว้ที่ระยองตอนสมัย10เกือบ20ปีไม่ใช่20ดิ25ปี ประมาณไม่ใช่สิ5ขวบตอนนี้44 ก็ประมาณ30กว่าปีโดยประมาณนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยที่ทำให้ยังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้เพื่อที่จะสอนเด็กให้ว่ายน้ำเป็นนะคะ แล้วก็ พอที่หลังจากนั้นปุ๊บปุ๋มก็ ไปดูพี่พีทซ้อมทุกวันที่มหาวิทยาลัยเกษตรเพราะว่าพี่เขาจะไปซ้อมที่นั่นทุกวันนะคะเราก็ไปดูด้วยความที่เราว่ายน้ำไม่เป็น ก็ไปดูแล้วก็ต้นทุนที่บ้านไม่ได้สูงไม่สามารถที่จะเรียนว่ายน้ำได้ ก็ไปดูเขาทุกวันเลยดูทุกวันจนแบบว่าเฮ้ยท่านี้ดูเหมือนง่ายเนอะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพอสุดท้ายวันหนึ่งค่ะแม่ถามคุณพ่อกับคุณแม่ถามว่าอยากเรียนว่ายน้ำไหม อยาก พอเรียนว่ายน้ำปุ๊บเริ่มแรกก็คือกลัวมากไม่กล้าลงน้ำคือแบบว่า พอลึกไม่ได้นี่คือไม่เอาเลยลึกนี่คือไม่เอาเลย คุณครูก็แบบมีความอดทนมากสอนจนแบบ เป็นเลยสอนจนว่ายน้ำเป็นแล้วก็ไปแข่ง กับเขาด้วยแต่ก็คือไม่ได้ว่าเป็นแชมป์ประเทศไทยหรืออะไรนะคะแค่ไปแข่งธรรมดาแข่งเพื่อเอาประสบการณ์ให้ตัวเองแค่นั้นเองได้เหรียญแค่เหรียญทองแดงเหรียญเงินแค่นั้นเองนะคะจากสโมสรนิดๆหน่อยๆจนวันหนึ่งค่ะมีความคิดว่า เราไม่อยากเห็นเด็กจมน้ำเลยเพราะว่าดูข่าวเยอะมากแล้วมีความเจอเด็กจมน้ำ แล้วคือเสียชีวิตคือเรา มีความรู้สึกว่าแบบใจหายทุกครั้งเลยที่ได้ยินข่าวพวกนี้ ก็เลย สอน เรียน ไปเรียนใบประกาศมานะคะแล้วก็ สอนตั้งใจโน้ตตัวเองว่าเราจะสอนอะไรบ้างสอนเด็กยังไงบ้างเริ่มต้นจากการที่ผมสอนเด็กที่ kohphangan นะคะสอนแบบ ไม่เอาเงินทั้งสิ้นคือสอนให้น้องเป็น พอเป็นได้รุ่นหนึ่งแล้วก็คือ ก็เริ่มมีการเป็น ค่าใช้จ่ายก็เลยมีเป็นคิดเป็นคอร์สไปหลังจากนั้นก็สอนฟรีบ้างเป็นบางครั้งนะคะสอน เก็บตังค์บ้างเป็นบางครั้งตอนนี้ผมก็มีโปรเจกต์อยู่ว่าถ้าวันหนึ่ง วันหนึ่ง <coughs> ช่วงปิดเทอม เด็กๆเนี่ยชอบไปเล่นน้ำทะเล ชอบไปเล่นคลองทั้งหลาย แต่ทำให้มีเกิดอุบัติเหตุเยอะมาก ช่วงปิดเทอมปุ่มจะ มีคอร์สสอนฟรี เกือบทุกปีนะคะ ถ้าปีไหนอยู่ประเทศไทยนะคะ ถ้าปีไหนไปเที่ยว ก็จะไม่มีค่ะ คือเหตุที่ทำให้มา เป็นครูสอนว่ายน้ำเนี่ยคือหนึ่ง เกิดจากความที่เรากลัวการจมน้ำ แต่เราจะไม่หนี ปัญหา ไม่หนี ความกลัวของเรา คือเราต้อง หันเข้าหาความกลัวนะคะ 2 คือ ลงมือเรียน ไม่ว่าจะจมหรือไม่จมกลัวแค่ไหนก็ต้องลงมือเรียน ลงมือลงน้ำ ต้องลงน้ำนะคะ ก็คือ เคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนว่าทำไมคนถึงว่ายน้ำไม่เป็นสักที ก็คือนั่นแหละ 1 ความกลัว 2 ไม่ได้เริ่มสักที คือไม่กล้าที่จะทำนั่นเองนะคะ ก็คือ นั่นแหละ อันนี้ก็คือเป็นที่มาของ ว่าทำไม จากคนที่จมน้ำกลายมาเป็นครู สอนว่ายน้ำทุกวันนี้นะคะ แต่อย่าเพิ่งสับสนนะคะว่าเพจปุ่มเนี่ยตกลงทำเรื่องอะไรกันแน่ คือเพจปุ่มเนี่ยมันจะเป็น LifeStyleSarCha อยู่แล้วนะคะ ก็คือไลฟ์สไตล์ก็คือไม่ว่าจะเป็นสอนว่ายน้ำไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวที่ปุ่มไปเที่ยวที่ไหนมา หรือความรู้อะไรเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการทำการใช้โปรแกรมหรือใช้แอปต่างๆ มีความรู้อะไรเล็กๆน้อยๆผมก็จะเอามาใส่ให้ ในเพจนะคะ ไปติดตามกันได้นะคะ ในเพจ LifeStyleSarCha แล้วมีคำแนะนำหรืออะไรเนี่ย ยินดีรับคำแนะนำนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ